นิทานเรื่อง น้ำใจอันยิ่งใหญ่ ในป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยความเขียวขจี มีสัตว์น้อยใหญ่หลากหลายชนิด อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข หนึ่งในนั้น คือ ลูกไก่งวงตัวน้อย ชื่อว่า น้องโย น้องโยเป็นไก่งวงที่ไม่เหมือนใคร เขามีใจที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งทำให้เขาได้รับความรักและเคารพจากสัตว์ทุกตัวในป่า วันหนึ่ง ขณะที่น้องโยกำลังเดินเล่นอยู่ในป่านั้น เขาได้พบกับเต่าตัวหนึ่งที่ขาบาดเจ็บนอนอยู่ใต้ร่มไม้ น้องโยรีบวิ่งไปหาด้วยความเป็นห่วง โอ้ย ท่านเต่าเป็นอะไรไป น้องโยถามด้วยความกังวล เต่าตัวนั้นหายใจหนักและบอกว่า ฉันประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ ขาของฉันบาดเจ็บมาก ไม่สามารถเดินได้ น้องโยไม่รอช้า เขารีบไปหาพืชและน้ำมาให้เต่า ท่านเต่าต้องพักผ่อนและกินอาหารเพื่อให้ร่างกายฟื้นฟู ฉันจะช่วยดูแลท่านเอง น้องโยใช้ความสามารถของเขาในการหาน้ำและหญ้ามาให้เต่า เขาดูแลเป็นอย่างดี เมื่อเต่ารู้สึกดีขึ้น เขายิ้มและกล่าวขอบคุณน้องโยว่า ขอบคุณมาก น้องโย ถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากเจ้า ฉันคงต้องทนทุกข์ไปอีกนาน หลังจากที่ช่วยเต่าแล้ว น้องโยเดินต่อไปและพบกับกระรอกและกระต่ายที่ดูเหมือนจะหิวโหย สวัสดีครับ กระรอกและกระต่าย ทำไมท่านดูหิวโหยอย่างนั้น น้องโยถาม กระรอกตอบว่า เราหาอาหารไม่เจอเลย ทำให้เราหิวมาก กระต่ายเสริม ใช่ค่ะ เราต้องการอาหารเพื่อให้พลังงานกลับคืนมา น้องโยเห็นใจจึงแบ่งอาหารที่เขามีอยู่ให้กับกระรอกและกระต่าย เอา เอานี่ไปทานซะ ผมมีอาหารที่สามารถแบ่งให้ท่านได้ กระรอกและกระต่ายดีใจมาก พวกเขาทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย และกล่าวขอบคุณน้องโย ขอบคุณมากนะ น้องโย เรารู้สึกดีขึ้นแล้ว ขอบคุณที่ช่วยเหลือเรา น้องโยยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขาตัดสินใจที่จะไปหานกที่กำลังสร้างรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ สวัสดีนก นี่ผมช่วยอะไรได้บ้าง น้องโยถาม นกตอบว่า ฉันกำลังสร้างรัง แต่ยังขาดกิ่งไม้บางส่วน ทำให้ฉันไม่สามารถทำให้รังเสร็จได้ น้องโยใช้ปากของเขาหาและนำกิ่งไม้มาให้นก นี่ครับ กิ่งไม้ที่ท่านต้องการ ฉันหวังว่ามันจะช่วยให้งานของท่านเสร็จเร็วขึ้น นกยิ้มด้วยความดีใจ ขอบคุณมาก น้องโย ตอนนี้ฉันสามารถสร้างรังของฉันได้เสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณที่ช่วยเหลือกัน ในช่วงบ่ายของวันนั้น ขณะที่น้องโยกำลังเดินเล่นต่อ เขาได้สังเกตเห็นกลุ่มควันจากไฟไหม้ที่เกิดขึ้นในป่า เขารู้ทันทีว่ามันอาจจะทำให้สัตว์อื่นๆต้องเดือดร้อน น้องโยรีบวิ่งไปที่กลางป่าและเริ่มร้องแจ้งเตือนภัย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ทุกคนรีบหนีออกจากป่ากันเร็ว เสียงร้องของโยดึงดูดความสนใจของสัตว์ในป่า ช้างและม้าเริ่มเคลื่อนที่ไปยังสถานที่ปลอดภัย ช้างพูดขึ้นว่า เราได้ยินแล้ว ขอบคุณมาก น้องโย เราจะนำสัตว์อื่นๆไปยังที่ปลอดภัย ม้าเสริม เราจะไปหาที่พักพิงให้สัตว์ทุกตัวเพื่อความปลอดภัยของพวกเขา สัตว์ทุกตัวเริ่มเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ปลอดภัย ภายใต้การช่วยเหลือของช้างและม้า ความกลัวและความตึงเครียดเริ่มลดลง เมื่อพวกเขาเห็นความช่วยเหลือที่เข้ามา หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้สงบลง ทุกสิ่งกลับสู่สภาพปกติ น้องโยได้กลับมาที่ป่าและพบกับเต่า กระรอก กระต่าย นก และสัตว์อื่นๆที่เขาเคยช่วยเหลือ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันในช่วงเวลาที่ยากลำบาก น้องโยพูด เต่ากล่าว ขอบคุณที่ช่วยเหลือฉันเมื่อฉันบาดเจ็บ กระรอกและกระต่ายกล่าว ขอบคุณที่แบ่งอาหารให้เรา นกพูด ขอบคุณที่ช่วยฉันสร้างรัง ช้างและม้ากล่าว ขอบคุณที่ร้องเตือนภัย เราสามารถช่วยให้ทุกคนปลอดภัยได้ น้องโยยิ้มและพูดว่า ทุกคนช่วยกันทำให้ป่านี้เป็นสถานที่ที่ดีกว่า ขอบคุณทุกคนที่ร่วมมือกันและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การมีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น และการร่วมมือกันเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างความสุขและความปลอดภัยร่วมกันได้ การช่วยเหลือกันทำให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาและความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ